สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ NanceZa TaLK นะคะ วันนี้ NanceZa จะมาวิเคราะห์ SET Index แบบเจาะลึกนะคะ อาจจะยาวหน่อย แต่อยากให้เพื่อนๆดูจนจบนะคะ เพื่อนๆจะได้เห็นหลายๆมุมมองในกราฟนะคะ ทั้งนี้เพื่อนๆก็สามารถนำเทคนิคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการดู price action แนวรับแนวต้าน indicator สามารถนำไปปรับใช้ในกราฟของตัวเองได้เลยนะคะ ทั้งนี้เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe กดไลค์แล้วก็แชร์คลิปของ NanceZa ให้กับเพื่อนๆท่านอื่นด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้ NanceZa ทำคลิปหุ้นให้กับเพื่อนๆต่อไป ทั้งนี้ก็อยากให้เพื่อนๆติดตามการวิเคราะห์หุ้นแต่ละตัวแบบละเอียดนะคะ เดี๋ยว NanceZa จะทยอยอัปเดตให้กับเพื่อนๆนะคะ ถ้าเกิด NanceZa ตกหล่นหุ้นตัวไหน เพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้เลยนะคะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มการวิเคราะห์ SET Index กันเลยค่ะ จากกราฟนี้คือ SET Time Frame Week นะคะ ปัจจุบันเนี่ยเพื่อนๆก็เห็นว่าเซตเนี่ยได้ทำ hammer นะคะ แล้วก็ขึ้นมาปิดตรง 1,658 จุด ตรงนี้จะตีแนวต้านอยู่ที่ 1,660 จุดค่ะ สังเกตได้ตรงลูกศรสีขาวนะคะ และถ้าเซตเนี่ยสามารถกลับไปยืนตรง 1,660 จุดได้นะคะ เซตเนี่ยก็อาจจะมีแนวโน้มขึ้นไปปิด gap ตรงแนวต้านที่ 1,680 ถึง 1,700 จุดค่ะ หรือขึ้นไปทำ new high ในรอบ 2 ปีก็ได้นะคะ กลับกันค่ะ ถ้าเซตเนี่ยไม่สามารถยืนแถว 1,660 จุดได้ เซตเนี่ยก็จะมีแนวโน้มลงไปทดสอบที่ 1,600 จุดค่ะ ตรงที่เดิมนะคะ สังเกตได้ตรงไส้เทียนค่ะ อันนี้วิเคราะห์ใน Time Frame Week นะคะ และถ้าถามว่าสงครามรัสเซียและยูเครนเนี่ยมีผลกับเซตบ้านเราไหมนะถ้ามองว่าก็มีผลนะคะ แต่เราก็ต้องมาดูเซตในสัปดาห์หน้าอีกครั้งนะคะ ว่าเซตเนี่ยจะกลับตัวขึ้นไปปิด gap แถว 1,660 จุดได้ไหม ถ้าไม่ได้ก็ต้องระวังกันด้วยค่ะ จากกราฟนี้คือ Time Frame Week นะคะ อยากให้สังเกตตรงกรอบสี่เหลี่ยม คือถ้าเซตเนี่ยไม่สามารถเลี้ยงอยู่บนกรอบสี่เหลี่ยมแถว 1,650 จุดได้นะคะ เซตก็อาจจะลงไปแถว 1,600 ถึง 1,500 จุดค่ะ และอาจจะทำ sideway ในกรอบสี่เหลี่ยมนี้ก่อน แล้วกลับตัวก็ได้นะคะ ง่ายๆคือห้ามหลุดกรอบบนตรงกรอบสี่เหลี่ยมนี้แถว 1,650 จุดค่ะ จากกราฟนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อตรง indicator นะคะ ก็คือปัจจุบันนะถ้า MACD confirm ตัดลงนะคะ พร้อมกับ RSI เนี่ยหลุดตรง RSI 50 และเซตเนี่ยก็ไม่สามารถขึ้นไปปิด gap หรือว่าไม่สามารถยืนตรง 1,660 จุดได้นะคะ เซตเนี่ยมีแนวโน้มที่จะลงต่อค่ะ แต่กลับกันนะคะ ถ้าเซตเนี่ยสามารถกลับไปยืนแล้วก็ขึ้นไปปิด gap พร้อมกับ MACD confirm ตัดขึ้นนะคะ โดยไม่หลุดค่าศูนย์และ RSI เนี่ยไม่หลุดตรง RSI 50 เซตมีแนวโน้มไปต่อค่ะ หรือมีแนวโน้มไปทดสอบ high เดิมตรง 1,700 จุดเลยนะคะ จากกราฟนี้เรายังอยู่ที่ Time Frame Week กันนะคะ ตรงนี้เนี่ยอยากให้เพื่อนๆสังเกตตรงลูกศรสีขาวกันค่ะ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าเซตเนี่ยได้ทำ higher high นะคะ แล้วก็ตรง MACD เนี่ยได้ทำ lower high ค่ะ ตรงนี้ก็ต้องระวังกันด้วยนะคะ และถ้า MACD เนี่ยตัดลงด้วย และเซตเนี่ยไม่สามารถขึ้นไปปิด gap ได้อีกเนี่ยอาจจะเกิดสัญญาณ bearish divergence ก็ได้ค่ะ และถ้า MACD หลุดค่าศูนย์เนี่ยอันนี้เพื่อนๆก็ต้องระวังกันมากๆเลยนะคะ จากกราฟนี้คือ time frame day นะคะ ตรงนี้เหมือนเดิมเลยค่ะ ก็คือจะตีแนวต้านตรง 1,660 จุดนะคะ กราฟนี้จะเห็นได้ชัดว่าเซตเนี่ยปัจจุบันกำลังทดสอบตรง 1,660 จุด เพื่อขึ้นไปทดสอบและปิด gap แถว 1,680 จุดค่ะ เรายังอยู่ที่ time frame day กันนะคะ ก็คืออยากให้เพื่อนๆสังเกตตรงลูกศรสีขาวที่ชี้ไปตรงแท่งเทียนสีแดงนะคะ คือถ้าเซตเนี่ยมาแถว 1,680 จุด ตรงนี้เป็นจุดวัดใจเลยนะคะว่าเซตจะไปต่อหรือไม่ไปต่อค่ะ จากกราฟนี้เรายังอยู่ที่ time frame day กันนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะตีแนวต้านให้ดูนะคะ ก็คือให้สังเกตตรง price action แถว 1,680 จุด ตรงนี้เป็นจุดสำคัญที่เซตเนี่ยต้องกลับไปยืนให้ได้ก่อนนะคะ เพื่อไปทดสอบแถว 1,700 จุดนะคะ เพื่อไปทำ new high เลยค่ะ จากกราฟนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อที่ time frame day กันค่ะ ตรงนี้เนี่ยก็จะตีกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ โดยในกรอบสี่เหลี่ยมนี้เนี่ยจะเห็นว่าเซตเนี่ยมีปัญหาตลอดค่ะ จะดูว่าเซตจะไปต่อหรือไม่ไปต่อเนี่ยให้สังเกตได้ตรงกรอบสี่เหลี่ยมที่ได้ตีไว้นะคะ สังเกตได้ว่าถ้าเซตลงแถวนี้ก็จะเห็นว่าก่อนสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยลงแบบเชือกขาดเลยค่ะ ตรงนี้เพื่อนๆก็ต้องระวังกันด้วยนะคะ เพราะถ้าเซตเนี่ยไม่สามารถยืนแถว 1,660 จุดได้นะคะ เซตเนี่ยก็อาจจะมีแนวโน้มลงไปที่ 1,625 ถึง 1,600 จุดค่ะ แล้วก็อยากให้สังเกตตรงเส้น EMA200 กันนะคะ คือถ้าหลุดเส้นนี้แนะนำให้เพื่อนๆ wait and see นะคะ และไปลุ้นกับตัวแถว 1,550 ถึง 1,500 จุดเลยค่ะ จากกราฟนี้เรายังอยู่ที่ time frame day กันนะคะ ก็คือทุกครั้งที่เซตทำ new high ค่า MACD ก็จะติดแนวต้านตลอดเลยนะคะ สังเกตได้ตรงศรสีขาวกันค่ะ ปัจจุบันเนี่ยเราต้องลุ้นให้ MACD เนี่ยยืนเหนือค่าศูนย์พร้อมกับ RSI เนี่ยกลับไปยืนตรง RSI 50 พร้อมกับสัญญาณของแท่งเทียนกลับตัวด้วยเนี่ยเซตก็อาจจะมีแนวโน้มขึ้นไปทดสอบ high เดิมนะคะ แต่ถ้า MACD เบรกเส้นแนวต้านตรงนี้ได้ พร้อมกับ price action นะคะเซตมีแนวโน้มทำ new high เลยค่ะ จากกราฟนี้คือ time frame 4 ชั่วโมงนะคะ ใน time frame นี้จะตีแนวรับและแนวต้านเหมือนเดิมเลยค่ะ แถว 1,660 ถึง 1,680 จุดนะคะ จากกราฟนี้เรายังอยู่ที่ time frame 4 ชั่วโมงกันนะคะ ก็คืออยากให้เพื่อนๆสังเกตตรงลูกศรสีเหลืองกันค่ะ ตรงแท่งเทียนกับ MACD และเส้น trend line ตรง MACD นะคะ จะเห็นว่าสอดคล้องกันอยู่ และจะเห็นว่า MACD เนี่ยจะติดแนวต้านตรงเส้น trend line ของ MACD ตลอดเลยนะคะ ตอนที่ set ทำ new high ค่ะ โดยปัจจุบันนะคะ ถ้า MACD ตัดขึ้นเหนือค่าศูนย์ก็ต้องมาลุ้นกันว่าจะชนเส้น trend line ตรงนี้ไหมนะคะ ถ้าชนเนี่ยเซตก็อาจจะทำ new high เลยค่ะ จากกราฟนี้คือ time frame เล็กนะคะ คือ time frame 30 นาที สังเกตง่ายๆเลยค่ะ ถ้า MACD ตัดขึ้นและทำ high ใหม่ พร้อมกับ price action ที่กลับไปปิด gap ได้ เซตจะมีแนวโน้มขึ้นไปที่ 1,700 จุดนะคะ กลับกันค่ะ ถ้า MACD ตัดลงและหลุดค่าศูนย์ พร้อมกับเซตเนี่ยไม่ยืนตรง 1,680 จุด ตรงนี้เพื่อนๆก็ต้องระวังกันด้วยนะคะ เดี๋ยวนันซ่าจะสรุปเซตให้ฟังอีกครั้งนะคะ คือปัจจุบันเนี่ยต้องลุ้นให้เซตขึ้นไปปิด gap ให้ได้นะคะ เพื่อขึ้นไปทดสอบตรง 1,700 จุด หรือขึ้นไปทำ high ใหม่ แต่ก็ต้องระวังด้วยนะคะ ถ้าเซตเนี่ยไม่สามารถขึ้นไปปิด gap ได้ หรือว่ายืนตรง 1,660 จุดไม่ได้ เซตเนี่ยก็อาจจะมีแนวโน้มลงไปทดสอบที่ 1,625 ถึง 1,600 จุดค่ะ ตรงนี้ก็ต้องระวังกันด้วยนะคะ แถวเส้น EMA200 ถ้าหลุดตรงเส้น EMA200 เนี่ยแนะนำให้เพื่อนๆ wait and see ก่อนค่ะ และไปลุ้นแนวรับแถว 1,550 ถึง 1,500 จุดแทนนะคะ จากกราฟนี้เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์หุ้นปตท.กันต่อเลยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Time Frame Month ค่ะ จะเห็นว่ากราฟเนี่ยได้ทำ lower high กับ lower low ตลอดทางเลยนะคะ เป็นเวลา 3 ปีนานมากเลยค่ะ ปัจจุบันเนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นว่าแท่งเทียนใน Time Frame Month เนี่ยปิดอยู่ที่ราคา 39 บาท 50 สตางค์นะคะ ตรงนี้นะซ่าจะตีแนวต้านอยู่ที่ 40 บาท สังเกตได้ตรงลูกศรสีขาว ตรงนี้ถ้าแท่งเทียนเนี่ยไม่สามารถเบรกเส้นแนวต้านตรง 40 บาทได้นะคะ ราคาเนี่ยก็อาจจะมีแนวโน้มลงไปแถวราคา 35 บาทถึง 34 บาทบวกลบนะคะ หรืออาจจะลงไปแถวแนวรับตรง 30 บาทก็ได้ค่ะ ตรงนี้เพื่อนๆก็ต้องระวังกันด้วยนะคะ จากกราฟนี้เรายังอยู่ที่ Time Frame Month กันนะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าตั้งแต่ปลายปี 2021 แท่งเทียนนะได้ทำ Higher Low นะคะ สังเกตตรงลูกศรสีขาว ปัจจุบันเราต้องลุ้นว่าแท่งเทียนจะสามารถเบรกหรือยืนแถว 40 บาทได้ไหมนะคะ เพื่อไปทดสอบแนวต้านแถวราคา 44 บาท เดี๋ยวเรามาดูกันต่อใน Time Frame ถัดไปนะคะ จากกราฟนี้เราอยู่ที่ Time Frame Week กันนะคะ ใน Time Frame นี้เนี่ยจะตีแนวรับและแนวต้านเผื่อให้เพื่อนๆแล้วนะคะ โดยใน Time Frame นี้เนี่ยปัจจุบันราคาอยู่ที่ 39 บาท 50 สตางค์ และใน Time Frame นี้กำลังทดสอบแนวต้านแถวราคา 42 บาทนะคะ เพื่อไปทดสอบแนวต้านถัดไปตรงราคา 46 บาทถึง 50 บาทค่ะ กลับกันนะคะ ถ้าราคาเนี่ยไม่สามารถเลี้ยงและยืนแถวแนวรับตรง 38 บาทได้นะคะ ราคาเนี่ยก็จะมีแนวโน้มลงไปทดสอบแนวรับตรง 34 บาทถึง 30 บาทค่ะ ตรงนี้ก็ต้องระวังกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อตรง indicator นะคะ คือถ้าราคาเนี่ยไม่หลุดตรง 38 บาท พร้อมกับ RSI ไม่หลุดตรง RSI 50 แถวลูกศรสีขาว และ MACD ไม่หลุดค่าศูนย์ราคาเนี่ยมีแนวโน้มไปต่อเลยนะคะ แต่กลับกันค่ะถ้าราคาหลุดแถว 38 บาท และ MACD เลือกตัดลงและหลุดค่าศูนย์พร้อมกับ RSI หลุดตรง RSI 50 ราคาเนี่ยมีแนวโน้มลงไปทดสอบ แถวราคา 34 บาทนะคะ ตรงนี้เพื่อนๆก็ต้องระวังกันด้วยค่ะ จากกราฟนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อที่ Time Frame Day กันนะคะ ปัจจุบันเนี่ยจะตีแนวต้านอยู่ที่ 40 บาทนะคะ สังเกตได้ตรง Price Action ใน Time Frame Day ค่ะ ตรงลูกศรสีขาว ปัจจุบันต้องลุ้นอย่างเดียวนะคะ คือให้ราคาเนี่ยกลับไปยืนแถว 40 บาท เพื่อไปทดสอบต้านถัดไปตรง 42 บาทถึง 14 บาท ตรงนี้ก็ต้องระวังด้วยนะคะ ถ้ายืนไม่ได้เนี่ยเพื่อนๆก็ต้อง wait and see นะคะ เพราะราคาเนี่ยอาจจะลงลึกไปถึง 38 บาทถึง 36 บาทเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อตรง indicator นะคะ ก็คืออยากให้สังเกตเส้น trend line ที่ตีไว้ตรงแท่งเทียนและ MACD นะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นว่ากราฟเนี่ยกับ MACD ได้ทำ higher low นะคะ และตรงนี้เนี่ยถ้า MACD confirm ตัดขึ้นเหนือค่าศูนย์พร้อมกับราคาเบรกแนวต้านแถว 40 บาท ราคาเนี่ยมีแนวโน้มไปต่อเลยนะคะ เทคนิคตรงนี้เดี๋ยวจะทิ้ง trick ให้ง่ายๆเลยนะคะ ก็คือสังเกตตรงแนวต้านตรง 40 บาทกับ MACD นะคะ ถ้าไม่สามารถยืนแดนบวกได้ แปลว่าคือถ้าราคาเนี่ยไม่สามารถยืนแถว 40 บาท และ MACD ไม่สามารถยืนเหนือค่าศูนย์ราคาเนี่ยมีแนวโน้มลงมาที่ 38 บาทถึง 36 บาทเลยนะคะ ตรงนี้เพื่อนๆต้องระวังด้วยค่ะ จากกราฟนี้เดี๋ยวเรามาดู time frame เล็กก็คือ time frame 4 ชั่วโมงกันนะคะ ใน time frame นี้จะทิ้งเทคนิคง่ายๆให้กับเพื่อนๆค่ะ คือถ้าแท่งเทียนเนี่ยสามารถเบรกเส้นแนวต้านแถวราคา 40 บาท พร้อมกับ MACD กลับไปยืนเหนือค่าศูนย์และเบรกเส้น trend line ตรงลูกศรสีขาวนะคะ ราคาเนี่ยมีโน้มไปต่อเลยค่ะ เดี๋ยวNanceZaจะสรุปหุ้นปตท.ให้เพื่อนๆฟังอีกครั้งนะคะ ก็คือปัจจุบันเนี่ยต้องลุ้นให้หุ้นปตท.ยืนแถว 40 บาทให้ได้ก่อนนะคะ หรือเพื่อนๆอยากซื้อราคาแถวนี้เพื่อเบรกแนวต้านเพื่อไปเก็งกำไรก็ได้นะคะ NanceZaได้บอกเทคนิคให้แล้วนะคะ ทั้งนี้แนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยมีจุด stop loss ด้วยค่ะ ส่วนจุด stop loss ก็บอกไปแล้วนะคะว่าจะลงไปถึงจุดไหนบ้าง ถ้าเพื่อนๆมีคำถามก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ จากกราฟนี้เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์หุ้น OR กันต่อนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Time Frame Day กันค่ะ ปัจจุบันเนี่ยหุ้น OR อยู่ที่ราคา 25 บาท 50 สตางค์นะคะ ตรงนี้จะตีแนวรับอยู่ที่ 25 บาท จุดนี้ถ้าราคาเนี่ยสามารถเลี้ยงและยืนแถว 25 บาทได้นะคะ ราคาเนี่ยก็จะมีแนวโน้มขึ้นมาสอบแนวต้านตรงราคา 27 บาทถึง 29 บาทค่ะ ส่วนแนวต้านอื่นๆเนี่ยก็ได้ตีเผื่อให้แล้วนะคะ แล้วก็อยากให้เพื่อนๆสังเกตตรงลูกศรสีน้ำเงินกันค่ะ เพื่อนๆจะเห็นว่าหุ้น OR เนี่ยได้ทำ lower low กับ lower high ตลอดทางมาประมาณ 1 ปีแล้วนะคะ และตอนนี้ก็อยากให้สังเกตลูกศรสีขาวตรงแท่งเทียนกับ MACD ค่ะ คือทุกครั้งที่หุ้น OR ลงนะคะ และทำ lower high จะติดแนวต้านตรง MACD ตรงลูกศรสีขาวตลอดทางจะเห็นว่าสอดคล้องกันอยู่นะคะ ตรงนี้เพื่อนๆก็ต้องระวังด้วยค่ะ และแนวรับตรง 25 บาทห้ามหลุดเด็ดขาดนะคะ ถ้าหลุดก็มีแนวโน้มที่จะทำ new low เลยค่ะ จากกราฟนี้เดี๋ยวเรามาดู Time Frame Day กันต่อนะคะ ปัจจุบันเนี่ยอยากให้เพื่อนๆสังเกตตรงนี้ค่ะ คือถ้าเพื่อนๆอยากเก็งกำไรหุ้น OR นะคะ อยากให้สังเกตว่าแท่งเทียนเนี่ยได้ทำ Double Bottom และถ้า MACD Confirm ตัดขึ้นตรงนี้พร้อมกับ RSI เนี่ยกลับไปยืนตรง RSI 50 ราคาเนี่ยมีแนวโน้มขึ้นไปสอบแนวต้านแถวราคา 27 บาทนะคะ และถ้าเพื่อนๆอยากเก็งกำไร แนะนำให้มีจุด stop loss แถว 25 บาทค่ะ เดี๋ยว NanceZa จะสรุปหุ้น OR ให้ฟังอีกครั้งนะคะ ก็คือถ้าเพื่อนๆสนใจหุ้นตัวนี้ปัจจุบันแนวรับแถว 25 บาท ห้ามหลุดเด็ดขาด ถ้าหลุดแนะนำให้ wait and see ก่อนนะคะ จากกราฟนี้เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์หุ้น TPIPP กันต่อนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Time Frame Month กันค่ะ ปัจจุบันเนี่ยราคาของหุ้น TPIPP เนี่ยอยู่ที่ 3 บาท 92 สตางค์นะคะ และปัจจุบันเนี่ยราคาได้หลุดแนวรับแถว 4 บาท ตรงนี้น่ากลัวมากเลยนะคะ ถ้าหลุดมีแนวโน้มลงต่อแบบยาวๆเลยค่ะ โดยปัจจุบันเนี่ยต้องลุ้นให้ราคาเนี่ยกลับไปยืนแถว 4 บาท เพื่อไปทดสอบแนวต้านตรงราคา 4 บาท 50 และเพื่อนๆจะเห็นว่าหุ้นตัวนี้เนี่ยไซด์เวย์มาจะ 2 ปีแล้วนะคะ ตั้งแต่โควิดปี 2020 แต่ก่อนหน้านี้หุ้นก็เป็นขาลงนะคะ เป็นเวลา 3-4 ปีแล้วค่ะ เพื่อนๆก็ต้องระวังด้วยนะคะ จากเดิมเนี่ย 8 บาท เหลือแค่ 3 บาท 92 สตางค์เลยค่ะ จากกราฟนี้เราอยู่ที่ Time Frame Week กันนะคะ ตรงนี้เพื่อนๆจะเห็นได้ชัดเลยนะคะว่าราคาเนี่ยจะลงลึกไปถึง 3 บาท 20 ถึง 3 บาท ปัจจุบันก็ต้องลุ้นให้ราคาเนี่ยกลับไปยืนที่ 4 บาทให้ได้ก่อนนะคะ เพื่อไปทดสอบแนวต้านถัดไปตรง 4 บาท 40 ถึง 4 บาท 60 ค่ะ จากกราฟนี้เรายังอยู่ที่ Time Frame Week กันนะคะ ก็คืออยากให้เพื่อนๆสังเกตแนวต้านแถวราคา 4 บาท ปัจจุบันก็จะเห็นว่าถ้าราคาเนี่ยกลับไปยืนแถว 4 บาทได้ตรงศรสีขาว พร้อมกับ MACD Confirm ตัดขึ้นเหนือค่าศูนย์ราคาเนี่ยก็จะมีแนวโน้มขึ้นมาสอบแนวต้านตรงราคา 4 บาท 40 ถึง 4 บาท 60 ค่ะ จากกราฟนี้เดี๋ยวเรามาดู Time Frame Day กันต่อนะคะ สังเกตได้เลยนะคะ ตั้งแต่กลางเดือน 6 ปี 2021 แท่งเทียนได้ทำ lower high กับ lower low ตลอดทางเลยค่ะ จากกราฟนี้คือ time frame เล็กก็คือ time frame 4 ชั่วโมงนะคะ ปัจจุบันนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจหุ้น TPIPP นะคะ ก็อยากให้ใช้ time frame 4 ชั่วโมงเป็นจุดเข้าซื้อนะคะ และถ้าเพื่อนๆอยากเก็งกำไรหุ้นตัวนี้นะคะ แนะนำให้ราคาเนี่ยกลับไปยืนแถว 4 บาทก่อนก็ได้ค่ะ หรืออยากซื้อแถวนี้เพื่อไปทดสอบแถวราคา 4 บาทถึง 4 บาท 20 หรือว่าถึง 4 บาท 40 ก็ได้เช่นกันนะคะ แต่แนะนำให้เพื่อนๆมีจุด stop loss ตรง 3 บาท 80 ค่ะ ถ้าหลุดตรงนี้เนี่ยอาจจะลงยาวนะคะ แนะนำให้ wait and see ถ้าหลุดตรงราคา 3 บาท 80 สตางค์ค่ะ วันนี้นันซ่าขอจบคลิปการวิเคราะห์ SET Index เพียงเท่านี้นะคะ หากเพื่อนๆมีคำถามหรือข้อสงสัยอะไรเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะคะ หรือว่าเข้าไปในเพจ NanceZa TaLK ก็ได้นะคะ ทั้งนี้เพื่อนๆอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์แล้วก็แชร์คลิปของ NanCEZA ให้กับเพื่อนๆท่านอื่นด้วยนะคะ แล้วเราไปเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ